มาดูกันต่อในเรื่องของสุขภาพบ้างครับ ทางโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะครับทำการยกระดับสถาบันโรคหัวใจเพื่อยกระดับการรักษาให้ดีที่สุดนะครับ โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ครับเล็งเห็นถึงความสำคัญของการยกระดับการบริการและการป้องกันโรคหัวใจ รวมถึงการส่งเสริมสุขภาพและการประเมินความเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือดระยะเริ่มต้น จึงได้ยกระดับสถาบันโรคหัวใจบำรุงราษฎร์เพื่อเป็นศูนย์การแพทย์ที่ทันสมัยและให้การรักษาที่ครอบคลุมโรคหัวใจและหลอดเลือดพร้อมพัฒนาทีมผู้บริหารให้มีวิสัยทัศน์และทำงานวิจัยเพื่อพัฒนาเทคนิคการรักษา สถาบันหัวใจบำรุงราษฎร์นะครับ จึงถือเป็นศูนย์กลางความเป็นเลิศทางการแพทย์ด้านหัวใจระดับโลกอย่างแท้จริง
เราสามารถที่จะ ทำให้ทั่วโลกเขารู้ว่าที่บำรุงราษฎร์เนี่ย เป็น one of the best center in the world คือเราจะเป็นที่เขาที่เขา ไว้ใจได้ว่าถ้ามาที่นี่แล้วเนี่ยจะได้การรักษา ที่ที่ดีที่สุดขึ้นมาครับ
สถาบันโรคหัวใจบำรุงราษฎร์นะครับ ถือเป็นสถาบันโรคหัวใจชั้นนำครับ ที่สามารถรักษาโรคหัวใจได้อย่างครบทุกมิติ มีผลการรักษาที่มีประสิทธิภาพ แล้วก็ผู้ป่วยได้รับความพึงพอใจสูงสุดครับ
การยกระดับบริการในครั้งนี้ก็ช่วยให้คนไทยมีหัวใจที่แข็งแรงขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถที่จะป้องกันโรคหัวใจได้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยแหละค่ะ ก็สามารถไปปรึกษากันได้ที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะคะ